เทหน้าตัก โป๊กเกอร์เป็นเกมที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนานจากนั่งเล่นกันจริงๆบนโต๊ะก็ค่อยๆพัฒนาไปสู่การเล่นกันในโลกออนไลน์นี่จึงกลายเป็นโอกาสของผู้ประกอบการหัวใสที่แต่ละเจ้าต่างก็งัดโปรโมชั่นเด็ดๆแปลกๆออกมาสู้กันเต็มที่วันนี้เทหน้าตัก Top Five จะมาเล่าถึง5โปรโมชั่นสุดแปลกในโลกโป๊กเกอร์อยากรู้ว่าแปลกแค่ไหนไปดูกันได้เลยครับเริ่มจากอันดับที่5ถ้าคุณชนะได้เอาบ้านของไมค์ไทสันไปเลยโดเมนิกมารักโคมหาเศรษฐีชาวอังกฤษนะครับได้ทำการซื้อบ้านของไมค์ไทสันไปในราคา4ล้านเหรียญและก็นำเอาบ้านหลังนั้นมาเป็นรางวัลให้แก่ผู้ชนะในการแข่งขันโป๊กเกอร์ Free Roll Tournament มารักโคซึ่งเขานะครับมีแผนจะทำให้การแข่งขันครั้งนี้ออกมายิ่งใหญ่ในรูปแบบของเรียลิตี้โชว์ที่จะมีคนเข้าร่วมนับร้อยและจัดขึ้นมาในบ้านของไมค์ไทสันนั่นแหละแต่สุดท้ายกฎก็ถูกเปลี่ยนให้เป็นการหาผู้เล่น2คนเพื่อจะเข้ามาแข่งขันร่วมโต๊ะกับมารักโคและไมค์ไทสันคนชนะได้บ้านแต่ถ้าไมค์ไทสันชนะก็เอาบ้านคืนไปเหตุการณ์นี้เป็นที่กล่าวขานกันในโลกโป๊กเกอร์ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันมีการจัดขึ้นจริงๆหรือไม่ซึ่งถ้ามันจัดจริงๆนะครับผมว่ามันคงจะเป็นเกมที่เดือดสัสๆเลยทีเดียวแหละครับ โปรโมชั่นที่ 4 PokerStars แจกพอร์ตเว็บ PokerStars เว็บไซต์โป๊กเกอร์ชื่อดังที่เรียกได้ว่าเป็นตัวจุดกระแสของโลกโป๊กเกอร์ออนไลน์เลยก็ว่าได้ PokerStars ได้จัดโปรโมชั่นสุดแรงนั่นคือถ้าคุณเป็นคนที่สามารถสะสมแต้มจากการเล่น PokerStars ได้ถึง 3.1 ล้าน point คุณจะสามารถเอามันไปแลกรถ Porsche Cayman S ได้ 1 คันทันทีแบบไม่มีข้อแม้ ซึ่งนักโป๊กเกอร์ชาวอิตาเลียนอย่างเดริโอเมเนรีนะครับเป็นคนแรกที่สะสม point ได้สำเร็จในปี 2007 ซึ่งตอนนั้นผู้ชนะมีอายุแค่ 22 ปีเท่านั้นเมื่อมีคนแรกทำด้วยเหล่าผู้เล่นก็ต่างขยันเล่นกันทั้งวันทั้งคืนทำให้ volume การสมัครเข้าเล่นในเว็บไซต์ PokerStars นะครับเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากในเดือนเดียว โปรโมชั่นที่ 3 ตะลุยซาฟารีไปนั่งเล่นโป๊กเกอร์ท่ามกลางธรรมชาติ นี่คงเป็นโปรโมชั่นที่ดิบเถื่อนและท้าทายผู้เล่นมากที่สุดแล้วก็ว่าได้สำหรับผู้ที่รักการผจญภัย โดยเว็บ Chili Poker นะครับเขาจัดให้ครบในปี 2008 Chili Poker จัดการแข่งขัน Sun City Million Dollar ในแอฟริกาใต้ ซึ่งผู้เข้าร่วมจะต้องจ่ายค่าที่พักเป็นเงินจำนวน 10,000 เหรียญและค่า buy-in อีก 3,000 เพียงเท่านี้นะครับคุณจะได้สัมผัสกับธรรมชาติและเทพเจ้าแห่งป่าพงไพร Chili Poker เขาเคลมไว้อย่างนั้น ซึ่งคนสมัครก็เพียบเลยล่ะครับ โปรโมชั่นที่ 2 เล่นโป๊กเกอร์เปลื้องผ้ากับนางฟ้าวิกตอเรียซีเครตในยุคปี 2000 ต้นๆนะครับ เริ่มได้ว่าเป็นยุคทองของโป๊กเกอร์ วงการโป๊กเกอร์ได้กระจายเข้าไปร่วมงานกับธุรกิจหลายวงการ ซึ่งวิกตอเรียซีเครตนะครับแบรนด์ชุดชั้นในชื่อดังก็เล็งเห็นโอกาสในการจะนำโป๊กเกอร์มาใช้ในการโปรโมทแบรนด์จึงได้ก่อตั้งเว็บไซต์ Pink Panther Poker โดยเปิดให้คนเล่นนะครับเปลื้องผ้ากัน ซึ่งรางวัลของนักโป๊กเกอร์ผู้มีฝีมือกระหายชัยชนะนะครับนั่นคือภาพลับสุดเซ็กซี่ของนางฟ้าวิกตอเรียซีเครตไปครอบครองแต่เพียงผู้เดียวครับ โปรโมชั่นอันดับที่ 1 สะสมแต้มแลกเซ็กกับดาราหนังโป๊นี่อาจจะเป็นโปรโมชั่นที่นักโป๊กเกอร์ชายหลายคนฝันถึงมาตลอดชีวิตก็ว่าได้ Swank Poker ได้ก่อตั้งเว็บไซต์โป๊กเกอร์ออนไลน์ขึ้นมาซึ่งจุดขายก็คือทุกคะแนนที่สะสมนะครับผู้เล่นสามารถเอาไปเปลี่ยนแลกสินค้าเกี่ยวกับเซ็กได้และรางวัลใหญ่นั่นก็คือการได้มีเซ็กกับดาราหนังโป๊จากค่าย Swank Girl ทั้งค่ายซึ่งรางวัลคร่าวๆนะครับในเว็บไซต์มีดังนี้ครับสะสม 4,000 point แลกถุงยาง 1 ปีฟรี 15,000 point แลกชั่วโมงในเว็บหนังโป๊ฟรี 75,000 point สำหรับบัตรสมาชิก VIP สามารถเช็คอินเข้าไปปี้หญิงที่บาบิลอนไนท์คลับที่กรุงเวียนนาได้ตลอดเวลาและถ้าหากคุณสามารถเก็บสะสมได้ 100,000 point เมื่อไหร่นะครับคุณจะสามารถเข้าไปเป็นดาราและแสดงฉากเซ็กระหว่างคุณกับสาวๆ Swank Girl ได้ 1 ฉากครับโปรโมชั่นไหนที่คุณอยากได้ชาวเทหน้าตักคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะจ๊ะและนี่คือเทหน้าตัก Top5 หากดูและชอบใจกดไลค์ให้เทหน้าตักเขาด้วยนะครับ